สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูกุหลาบครับ ออกดอกแล้วครับ แล้วก็บานแล้วด้วย อันนี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษครับ ดอกสวย ดอกด่าง สีแดงอมชมพูครับ ดูแล้วมันโอ้สวยครับ สดชื่นตาครับ เนี่ยสายพันธุ์อังกฤษนะครับท่านผู้ชม แต่เสียอย่างเดียวไม่มีกลิ่นครับ ไม่หอมเลยครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าดูสีสันดูดอก ดูความสวยงามของดอกเขา นี่ครับ ไอ้ที่อยู่ข้างๆนี่ ไม่ใช่ผักชีลาวนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นหน่อไม้ฝรั่งครับ เอามาปรับปรุงใหม่ครับ นี่หน่อไม้ฝรั่ง มาจากศรีสะเกษครับ จะให้ดูกุหลาบ จะไม่ถ่าย หน่อไม้ฝรั่งครับ นี่ครับ ยังบานไม่หมดครับ ต้องรีบถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาครับ นี่ ชัดไหม โอ้ถ้าฝนมาก็เรียบร้อยแล้วครับให้ดูแบบบานๆแล้วก็ตุมๆครับท่านผู้ชม นี่ดอกตุมๆของเขา ส่วนการรดน้ำผมก็ รดตอนเช้าทุกวันครับ ส่วนการให้ปุ๋ย ก็อาทิตย์ละครั้งครับผม เป็นฉีดยากันเชื้อราไว้บ้างก็ดีนะครับ สูตรเดียวกันกับดอกกล้วยไม้ล่ะครับ ยากันเชื้อราฉีดพ่น2 อาทิตย์ครั้ง หรือว่าเดือนละครั้งครับ ปลูกไว้ในกระถางนะครับ สาเหตุที่ว่ามีท่อ PVC มันจะได้ระบายอากาศครับ มันจะได้ดินมันจะได้โปร่งๆครับท่านผู้ชม นี่ฮะ หอยมาอีกแล้วครับ ส่วนปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกครับ หรือว่าปุ๋ยเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ฉีดฮอร์โมนไข่ก็ดีเหมือนกันครับอาทิตย์ละครั้ง หรือว่า2 อาทิตย์ครั้งครับ นี่ สวยงามครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับ นี่ยังบานไม่เต็มที่ครับ ผมกลัวฝนตกครับช่วงนี้ เขตบ่อวินชลบุรีนี่ตกบ่อยครับ นะฮะ โอเคครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาฝาก ดูแล้วมันสดชื่นตาครับ เอามาฝากท่านผู้ชม เพื่อนๆที่ติดตาม จาก กุหลาบเดี๋ยวพาไปส่อง ประทัดจีนดีกว่าครับ แล้วก็ตามด้วยดอกบัวครับบัวหลวงบัวผัน นี่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมีบ้างไหมประทัดจีนอันนี้คือต้นหรือว่าดอกประทัดจีนครับ ชอบอยู่กลางแดดนะครับปลูกง่ายดูแลง่ายครับรดน้ำก็2 วันครั้งครับ รดน้ำเกินไปก็มีแต่ลำต้นครับไม่มีดอก นี่คือประทัดจีนครับ ปลูกไว้นานครับแพร่พันธุ์ได้เร็ว ปลูกง่ายดูแลง่ายครับ อันนี้เฟื่องฟ้าครับ ตอนแรกซื้อมาใหม่ๆนี่ก็โอ้โห ต้นเดียวนี่ประมาณ3 4 5 สีครับตอนนี้เหลืออยู่สีเดียวเป็นสีชมพู นี่ครับ เฟื่องฟ้านะครับ แต่บ้านผมบ้านนอกผมเขาเรียกว่าต้นกระดาษ ต้นดอกกระดาษครับ นี่ดอกบัวครับบัวหลวงบัวผันครับ นี่ครับ ต้นใหม่ก็แทงออกมาเพียบเลยครับเนี่ยอยู่ใต้น้ำนั่นครับ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอครับ อย่างน้อยก็เดือนละครั้งครับปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยที่เป็นเม็ดใหญ่ๆครับตามท้องตลาด25 บาทครับ เขาก็จะออกดอกให้เราเห็นแทงดอกออกมาอย่างเงี้ยครับ นี่โป๊ยเซียนโบราณครับ ผมก็ปลูกไปปลูกสารพัดปลูกนะครับชอบในไม้ดอกไม้ประดับครับ โอเคจบคลิปเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็ กด Subscribe ให้ด้วยกดติดตามด้วยนะครับกด กระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ